วิวได้มาแล้วฮะขนมปฏิทิน ไม่คิดว่าของจริงจะใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวมาลองดูว่า1แบงค์เทาเนี่ยได้อะไรบ้าง มันจะมีทั้งหมด 24 อย่างทุกคน
ก็เลยนะ ใกล้มือดี
อะไรวะเนี่ย ได้แบบนี้หลายห่อแล้วนะ อุ้ยเฮ้ยอันนี้มี 2 อันเลยอะเบอร์ 16 มี 2 อันอะ กัมมี่อีกแล้ว นี่เบอร์ 9อ่ะ อ้าว เบอร์ 9 ไม่มี ในนี้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันต้องหล่นไปที่เบอร์ไหนสักอันแน่เลยเบอร์ 9 เนี่ย บราวนี่อีกแล้ว เจอบราวนี่เป็นชิ้นที่ 3 เบอร์ 6 ครับ เบอร์ 6 เฮ้ย อันนี้ผมอยากกินพอดีเลย เป็น gummy แบบตัวต่อ อันนี้เบอร์ 5 เบอร์ 5 ให้ทายว่า gummy หรือบราวนี่ ผมว่าน่าจะเป็นพวก gummy แน่นอน <laughs> ใช่จริงๆด้วย gummy ผมเจอ gummy ประมาณ 4-5 ห่อได้แล้วเนี่ย เบอร์ 3 ก็ gummy เหมือนกัน เบอร์ 2 ครับ บราวนี่อีกแล้ว เจอบราวนี่อีกแล้ว ไม่รู้อันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เบอร์ 1 มาดูดิว่าคืออะไร แต่ในหัวผมเนี่ยมีอยู่ 2 อย่าง ไม่บราวนี่ก็ gummy เอ้ยไม่ใช่ว่ะ